กัน แลกเปลี่ยนกัน ได้ปะล่ะได้ปะล่ะ
ใครเข้ามาแล้วฝากขอจอขอใจด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะแวะมาเคาะจอเคาะใจให้ค่ะขอบคุณครับได้ไหมล่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าสมมุติทำสัญญาก่อนถ้าวันนี้ขายหมด10ตัวเดี๋ยวจะมาไลฟ์ 3วันติดกันให้เลย
เออ เออ ให้เลย
โอเคไหมสัญญากันก่อนถ้าสัญญากด1
เออ
มากดติดตามค่ะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอ10ตัวพอวันนี้นะครับเดี๋ยวขอ
มาครับ
20,000 ใจนะครับ 20,000 ใจ
ขอจอขอใจกันรัวๆเลยครับผมมาเลย
10 ตัวทำไมน้อยจังเพราะว่าของเข้าแค่10ตัวขอให้จริงอันนี้ผมพูดจริงครับเป็นคนพูดจริงทำจริงอยู่แล้ว
ต้อง เออ เออ เอา
มานานยังคะขายได้กี่ตัวแล้วยังไม่ได้ขายเลยครับเพิ่งมาเลย
เพิ่งมาครับเพิ่งมา อยากได้แบบไหนคอมเมนต์กันได้เลยครับเดี๋ยวผมหยิบมาให้วันนี้ซิปหน้าเยอะด้วยผมบอกให้
ซิปหน้าเยอะมากวันนี้บอกเลยว่าคุ้มเลย สวัสดีจ้าพี่วราพรสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาทำสัญญากันก่อนนะถ้าได้10ตัววันนี้ เดี๋ยวไลฟ์3วันติดเลย
เออ
จริงๆเดี๋ยวมาไลฟ์3วันติดวันละครึ่งชั่วโมง
เอามาเลย
ไลฟ์แบบไม่ขายของด้วย
enjoy
enjoy
eating
ไม่กินอ่ะ
อ๋อ
ไม่พอ F
เออ
20,000 ใจขอ 20,000 ใจครับทุกคน 20,000 ใจครับ
มาลอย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 
เดี๋ยวขึ้น400คนเดี๋ยวเริ่มเลยเนาะ
มาลอยครับทุกคน 1,500 ใจแล้วครับผมมาอีก 5,000 ใจไม่เกินใจครับผมเคาะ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 
เดี๋ยว 20:30 20:30ต้องเชียร์บอลเอ้ยเร็ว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 
อ๋ออ๋อมามา
พี่วันชัยบอกเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกก่อนเลยครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับทุกคนวันนี้เริ่มตัวแรกเลยตัวนี้เลยขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งพี่แทนเลือกมา
เออ เออ อ่ะ อ่ะเอา
ตัวไหนอ่ะ
เลยตัวหนึ่ง ขอตัวสวยตัวหนึ่ง ผมขอแค่10ตัวพอแล้วก็ทำสัญญาเลยว่าจะมาไลฟ์สดให้ดูร้องเพลงให้ฟัง3วันติด
จัดไป
แลกกันนะทุกคน
ไม่แผลใหญ่อยู่ไหนวะ
อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลย ตอนแรกถ่ายรูปว่าจะลงแอปฟ้าครับแต่ว่ามาไลฟ์ดีกว่าตัวนี้ XL นะครับตัวนี้ไซส์ XL นะเป็นของอรดนะครับแท้ 100% นะครับพี่เป็นซิปหน้าด้วยเป็นผ้าวอร์มนะครับ
สวยจึ้ง
ตัวนี้ผมขอไม่เปิดนะพี่ผมขอปิดเลยเพราะว่าตัวนี้สวยมากจริงเพราะเกรดรอบนี้แบบคัดมาอย่างดีเลยครับ
อ่า
โอ้ยสวยผ้าวอร์มตัวนี้ XL นะครับตัวนี้ใครรับเอาไป690ครับ
เรื่องเงียบครับผม
สวยจัดสวยจัด
รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยพี่ตัวนี้สวยมาก
แล้วซิปหน้าด้วยผมบอกเลย
624ใจคืออะไรนะครับ
โอ้ คอจอคอใจให้เรา
ตัวนี้ใครรับเอาไปเท่าไหร่เมื่อกี้
690
690 เรื่องเงียบครับผมใหม่กริบเลย
690 รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับตัวนี้รับประกันความใหม่เลยนะพี่เพราะว่าตัวนี้สวยมากใครใจดีเปิดให้หน่อยครับตัวนี้แบบใหม่จริงๆครับที่เพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลย
ใหม่มาก แล้วได้ซิปหน้าคอสูงผ้าวอร์มใหม่กริบครับทุกคนซิปหน้าผมบอกเลยสวยมาก
ใหม่มากครับ ใหม่จริงๆโทน34ครับอรดของแท้
ที่สำคัญ two-tone ด้วยนะ3สีนะทุกคน
100% พี่ใครรับตัวนี้ครับเอาไปเลย690รับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับวันนี้มีแค่10ตัวเท่านั้นจริงๆเพราะมันเข้าแค่10ตัว
มา ใช่สวยมาก
แต่ตัวหนึ่งก็คือเด็ดเลย ใช่ครับตัวนี้ขายถูกไม่ได้เลยพี่เพราะว่าถ้าไปในช็อปก็คือ1200มีให้เห็นแน่นอน
เลอะ151
15ได้อ่ะ115แบบ up ได้เลยอ่ะ
แล้วใหม่กริบ
อ่ะตัวนี้ XL นะครับใครจะดีนะครับปิดให้หน่อยครับตัวแรก
เลย
690 690
เรื่องเงียบ
แต่ตัวนี้สวยมากเลยถ้าพารานี้ไม่ออกก็ ไม่ได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
690นะครับตัวนี้690นะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ
ใหม่กริบโนนี่ครับผม
ไม่กริบเลย690 บาทเท่านั้น เป็นอรดอนะครับข้างหลังเป็นอย่างนี้ XL นะตัวนี้ XL นะครับ XL
50 ยาว 30 ซิปหน้าครับสวยกริบ
50ยาว 30ครับ50ยาว30มีไหมครับมีไหมครับ690นะตัวนี้นะ ใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลย690 690นะครับ พี่อะไรนะ พี่ตุ๊กเหรอ
พี่ตุลหรือเปล่าตอน
เนี่ย
ไหน
เขาส่งเยี่ยมมา
นี่
มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยใครจะดีเปิดตัวแรกให้หน่อย ซื้อเสื้อแถมคนใส่ ด้วยไหมครับอ๋อ
อ๋อ
ไม่ได้แถมเลยครับพี่วิน พี่วินปิดให้หน่อยพี่วินสุดหล่อครับพี่วินสุดหล่อต้องได้ตัวนี้แล้วครับพี่ผมว่า
มาเลย มาเลยมาเลย
เออ
จริงพี่
สวยมาก
สวยสวยเลยแหละ ช่วงนี้แบบใกล้จะเข้าหน้าหนาวด้วยตัวนี้มันกันแดดได้ด้วยนะครับข้างในบอกเลยว่าเป็นผ้าที่แบบไม่ร้อนนะครับนี่ ใส่สบายมากอยากได้ไซส์เล็กๆหน่อยครับโอเคเดี๋ยวผมหาให้งั้นตัวนี้ไม่มีผมไปนะ ตัวนี้ไม่มีผมไปนะ10ครับผม9 8 7 6 5 4 3 2 1ไป
5 4 3 2 1
สวัสดีแม่ละออด้วยนะครับผม
อ่ะพี่แทนใส่ไม้แขวนมาด้วยอ่ะ ใส่ไม้แขวนมาด้วยเดี๋ยวจะให้ดู หอม หอมมาก
ใหม่ๆเลย
ไซส์เล็กที่ตามหาและจริงใจสุดๆแล้วซิปหน้าอีกแล้ว
เดี๋ยวให้ดูตัวนี้นะครับ เพิ่งเข้าเลยพี่บอกเลยว่านกอ่ะยากที่จะเข้ามากเลยนะครับ
ได้แล้วซิปหน้าด้วยสำคัญ
ซิปหน้าแล้วสีขาวสะอาดด้วยแบบนี้พี่ผมให้ดูก่อนใกล้ๆด้วยความใหม่ของมันอ่ะพี่แบบไม่มีตำหนิเลยสักนิด ตัวนี้อ่ะ
โอ้โหสวยจัด
คือสวยมากจริงๆนะแล้วของนกด้วยของนกพี่ก็รู้ว่า ราพาราไม่เบาเลย
ใช่แล้วผ้าวอร์มด้วย
ราคาเท่าไหร่อ่ะตัวนี้พี่เอาไปเลยพี่ผมให้ใครเร็วใครได้เลยนะ690ครับนกไซส์นี้
มาเรื่องเงียบ ป้ายวินเทจด้วยครับผมเลย
นกไซส์นี้690นะครับเป็นของวิน่เทจด้วยนะครับตัวนี้ไซส์
นี ไซส์ M ครับ46ยาว 28
ML ใส่ได้ครับ ML ใส่ได้
46ยาว28ครับ
คือสวยเลยอ่ะของนกพี่ก็รู้ว่าของนกมันเอ้ย
โอ้ อย่างหล่อ
ML อ่ะ ML ใส่ได้เลยตัวเนี้ย
นี่โหหล่อครับ
690ครับ
เท่มาก
ตัวเมื่อกี้นี้อ่ะแทน
ฮะ
ตัวเมื่อกี้นี้690เหมือนกันครับพี่ตุ๊กครับ ตัวเมื่อกี้นี้690นะครับ
เรื่องเงียบครับพี่ตุ๊กั
ต วนี้ก็ 690 ครับตัวนี้สวยมาก
สวยมาก ใหม่กริบทุกตัวครับ
ตัวนี้ไซส์ M L M
46ยาว28ครับ M ครับ M
46 ยาว28รับพิมพ์รับจำด้วยชื่อเล่นมาเลยครับ 690
สวยมาก
จัดไปครับผม
แอปฟ้าได้ไหม แอปฟ้าได้ครับได้
อ่าได้ได้ได้
งั้นถ้าเอาแอปฟ้าเดี๋ยวแคปแล้วส่งรูปไปเลยนะครับ
อ่า
แคปแล้วส่งรูปไปตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าผมจะได้ปิดให้เลย
เออ
คุณพี่อรดีนะครับคุ้นๆเลย
สวยกริบครับ
ตัวที่ใส่อกเท่าไหร่คะ
อก46ยาว28ครับ M ครับ M
อก 46ยาว28ครับไซส์
เอ
M ครับพี่สวยมากพี่บอกเลยว่าเป็นของนกด้วยนะครับ
อ ดู แล้ววินเทจได้ดูหัวซิปโคตรสวย
แล้วดูดิใส่แล้วแบบสีขาวยังสว่างขนาดเนี้ย
งานปักเลยนะทุกคน
ใช่ อ่ะเมื่อกี้ใครสนใจตัวนี้พี่ตุ๊กเหรอครับ ของอดดอันนี้690เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็690นะครับเพราะว่าพาราต่ำกว่านี้ไม่ได้จริงๆพี่
ใหม่มาก
ตัวที่ใส่อันนี้ไซส์ M เนาะ
อ่า นั้น XL ครับอยู่ข้างๆกัน
ใช่อันนี้ XL นะครับอันนี้ M
อ่า สวยกริบ
อ่ะเดี๋ยวดู <coughs> เดี๋ยวดูทางแอลฟ้าด้วยนะพี่แทน
ครับ
พี่ตุ๊กรับใช่ไหมครับโอเค
โอเค
พี่ตุ๊กรับตัว XL นะครับโอเค
โอเคครับเอ้ยรับตัวนี่รับตัวนี้
ไม่อันนี้ใช่พี่ตุ๊กไหม
อันนี้ออร์ดี
อันนี้พี่อรดีโอเค
อ๋อสองคนสอง
พี่แทนตอบพี่อรดีเลย
อ่า
ส่วนตัวนี้พี่ตุ๊กนะครับแคปแล้วกด1เลยนะครับแล้วก็ แอดบ้านเขียวไปเลยนะครับ นี่บ้านนี้เลย บ้านเขียว2ตัวแล้วจะได้ทำสัญญาแล้วครับพี่แทน
โอ้
ตอนนี้จะได้ทำสัญญาแล้วครับพี่แทน
อ่า
สัญญาอะไรครับ
ก็ไลฟ์3วันติดไง
โอ้โห
พี่ตุ๊กใช่ไหมครับพี่ตุ๊กใช่ไหมครับพี่ตุ๊กแคปกด1เลยนะเขียนสวยๆนะ
อื
เดี๋ยว
ม
เดี๋ยว ต่อไปต้องกูต้องไปกูต้องเขียนสวยๆใช่ไหม
ใช่
งานเดี๋ยวโดนใช่ไหม
ไม่
พี่ตุ๊กแคปกด1เลยนะครับพี่ตุ๊ก
อันนี้เพิ่งรู้สึกเตือนตอนเตาเตา
โอ้โห
แทน เพิ่งรู้สึกเตือนตอนเตาเตา
แคปยังไม่ได้ พี่ตุ๊กงานพี่ตุ๊กแอดบ้านเขียวไปเลยก็ได้นะครับ
แล้วก็พี่อรดีพี่แทนตอบแชทแล้วใช่ไหมพี่แทน
โอเคครับผม
โอเค
พี่อรดีนะครับพี่อรดี หรือไม่ก็ส่งรูปมาทางตอนี้ก็ได้นะครับพี่ตุ๊กนะครับ พี่ตุ๊กได้หรือยังเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ครั
บ
เดี๋ยวรอพี่ตุ๊กัแป๊บหนึ่งนะครับ
บ
แต่พี่อรดีได้ตัวนี้ไปก็คุ้มเลยเนาะ
คุ้มใหม่ๆแบบใหม่ใหม่แบบกริบอะคือคัดมาให้แล้วครับผม
สวยอ่ะ ใช่ใหม่เลยอ่ะ
ใช่แล้วอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับผมตัวต่อๆไปก็ไม่แพ้กัน
สวยไม่แพ้กันนะครับผม
อ้าวพี่ตุ๊กยังอยู่ไหมเนาะ สวัสดีครับพี่แก้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่าปล่อยให้ผมเหงาเลย
พี่ตุ๊กมาหรือยังเอ่ย อ้าวพี่ตุ๊กพี่แทนมาถือให้หน่อยแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
เดี๋ยวขอไปถอดตัวนี้ไว้ให้
โอเค
พี่อรดีก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งถือก่อน
โทษ
ทำไมแคปไม่ได้
อ่างั้
งั้นพี่
นทักมาเลยครับผมบอกว่า
ทักแอปบ้านเขียวไปเลยครับ
บอกว่าออดอแขนยาวครับผมอ่า
อันนี้ของพี่
เรียบร้อยครับผม
อรดี
อ่า สวัสดีครับพี่ตุ๊กทักไปก็ได้เลยครับผมแล้วบอกว่าออดอแขนยาวรู้เรื่องครับผม
ตอก็ได้ครับทักตอมาก็ได้นะครับ
เออ อ่า
หรือไม่ก็ทักไปบ้านเขียวเลยครับพี่ตุ๊ก
อ่า โอเคครับอ่ะ
โอเคไหม
พี่ตุ๊กโอเคไหมครับ
โอเคไหม เดี๋ยวให้พี่ตุ๊กตอบก่อน
พี่ตุ๊กโอเคบอกโอเคครับ
<laughs> อย่าวีลูกค้าดิ น่าอ้ว
กี่ร้องคะ
ฮะ
อ๋อนี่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 ฟอร์ดอยู่นี่ยังไงละ
ไหนโอเค
เพลงพอมากพี่แทนโอ้โหร้อง้โชว์หน่อยพี่แทน
โอ ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ยังครับพี่ตุ๊กโอเคไหม
ไม่ได้ยังไงบอกนะครับพี่ตุ๊กเดี๋ยว วนตัวไปก่อนครับเออ
ได้ งั้นตัวนี้เก็บไว้ให้พี่ตุ๊กพี่ตัวต่อไปนะครับ
โอเค
วันนี้นะครับขอแบบซิปหน้าที่แบบทุกคนต้องการมาเลยนะครับผมก็ไปหาซิปหน้ามาเลย
ใช่
โอ้โห
ทุกคนดูนะครับความใหม่ของมันอ่ะแล้วเป็นคอสูงด้วยนะครับพี่พารานี้ไม่ธรรมดานะครับดูความใหม่ของมันด้วยนะครับ
สวยจัดสวยจัด
ใหม่มากๆเลยนะครับเป็นของแท้ 100% นะครับตัวนี้ไซส์ XL เหมือนกันนะครับ
แล้วคอสูงด้วย
ตัวนี้ไซส์ XL ของพมนะครับผ้าดีมากเลยนะครับทุกคน
ใหม่มากพี่ฟอร์ด
ไม่ใช่ผ้าร่มนะครับไม่ใช่ผ้าวอร์มด้วยเป็นผ้าคอตตอนเหรอ
ได้
ไอ้
ไม่ใช่
ผ้าคัตตอนร้อย แต่แบบไม่หนาแบบใส่สบายอ่ะ
ไม่หนาครับทุกคนไม่หนา ใส่สบายอ่ะจะเข้าหน้าหนาวแล้วเอ้ยตัวนี้สวยนะทุกคนตัวนี้สวยมาก
สวยมาก
ดูพี่ตุ๊กด้วยนะฮะพี่ตุ๊กมาหรือยังหรือไม่ก็ไปดูในต่อต่อก็ได้พี่แทนต่อต่อค่ะ ตัวนี้นะครับเป็นพมโอ้ยคิดตั้งนาน
เออ
ไอเราก็ลุ้นตั้งนานนะโถ
พมนะครับตัวนี้
พอมอ
XL พี่อ่ะใครรับตัวนี้เอาไปเลยครับผมเอา690พอ
โอ้โห
เอาแค่นี้พอ
ใหม่มากทุกคน
ใช่
พอมอคอสูง10หน้านะครับ
690นะพี่ตัวนี้ XL นะครับ XL นะใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยครับตัวนี้สวยมาก XL แล้วก็